ไอ วี นะครับอ่า ลองให้น้องๆช่วยกันนะครับช่วยกันวิเคราะห์ว่าพฤติกรรมแต่ละพฤติกรรมที่พี่ให้ไปนะเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี ไหมครับอ่า ใครไม่เข้าใจพฤติกรรมไหนถามได้นะครับผมอย่างเช่นก้มบทมีใครถ้ากลุ่มไหนเสร็จให้ตบมือสามครั้งนะครับ อ่า ไม่แน่ใจตรงไหนนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้ตอนนี้นะครับ สองนาที เสี่ยงหมดเกือบทุกข้อเลยนะครับ
พี่แคทสั่งให้ทุกคนยืนขึ้นครับ ยืนขึ้นครับผมนะครับ และคราวนี้พี่แคทสั่งให้ทุกคนจับมือกันเป็นวงกลมครับผมอ่าจับมือกันเป็นวงกลมนะครับอ่า ครับผมอ่าเดี๋ยวรบกวนเอาไว้ครับทำเป็นวงเดียวนะครับแต่ไม่ต้องจับกันเยอะมากเอาไหล่ชนไหล่ครับไม่ใช่มือจับมือครับไหล่ชนไหล่ครับ อ่านะครับ ให้ติดกันนี้ครับพี่แคทสั่งให้ทุกคนขวาหันครับผม ขวาหันนะครับอ่านะครับขวาหันครับอ่า นะครับพี่แคทสั่งให้ทุกคนซ้ายหันครับ อ่านะครับนะครับหนึ่งรู้จักซ้ายขวาไหมครับ นะครับหนึ่งครับทุกคนนิ่งนะครับคราวนี้ถ้าเกิดพี่บอกนับสองนะครับสามนะครับให้เราก้าวไปข้างหลังหนึ่งก้าวนะครับนับสี่ครับให้ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวครับผมอ่ะสี่ครับ อ่ะลองดูครับอ่ะสี่ครับ อ่ะสี่ครับ อ่าลองดูครับอ่าลองดูแต่ถ้าเกิดว่าห้าเสร็จปุ๊บอายุเท่าไหร่กันครับตอนนี้ สิบสามใช่ไหมครับถ้างั้นวันนี้วันเดียวตกลงตามกติกาไหมครับ นะครับอ่าน้องพงศกรนะครับนับปุ๊บน้องธนพลนับต่อครับต้องเป็นหกนะครับอ่ะลองทดสอบแล้วคราวนี้ลองดูครับลองดูนะครับ ลองดูลองดูไม่ดังครับเอาใหม่ใหม่ไม่ได้ยินเลยพี่อันนั้นใหม่ครับ
หนึ่งสองสาม
ครั้งต่อไปพี่เอามาจริงนะครับพี่ขอแค่ห้าคนนะครับพี่ขอห้าคนนะครับอ่ะเริ่มที่น้องเลย เริ่มจากอ่ะเชิญครับ อ่าครับเลยครับเชิญครับเชิญครับเชิญด้านล่างครับผมอ่านะครับเชิญด้านล่างครับ อืมอ่ะคนนึงครับเลยคนหนึ่งนะครับโอ้ยชายสองหญิงสองครับผมนะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่จะให้เราแนะนำตัวทุกคนก็จะเป็นการเสียเวลาใช่ไหมครับถ้างั้นพี่จะเอาดารานะครับแนะนำตัวแล้วกันนะครับอ่ะเราชื่ออะไรครับแนะนำตัวพี่ๆแล้วก็ทางที่เขารู้จักด้วยเนาะ
ชื่อแฟรงค์ครับ ชื่อกัปตันครับ นิวครับ ชื่อเฟิร์นค่ะ ชื่ออายค่ะ
พี่ๆอยู่ข้างนอกจำได้ทุกคนไหมครับ จำได้ไหมครับ จำได้ทุกคนเลยเหรอครับ ใช่ไหมครับผมยังจำไม่ได้เลยครับเมื่อกี้เอาใหม่ได้ไหมครับเอาแบบชัดๆไม่ต้องรีบเนาะนะครับอ่านะครับ
แฟรงค์ครับ กัปตันครับ นิวครับ เฟิร์นค่ะ อายค่ะ
ขอบคุณมากครั้งนั้นนะครับพี่จะให้น้องทั้งห้าคนนะครับ นั่งตรงเก้าอี้นั้นนะครับกับกับกับพี่ๆเนาะครับผมเชิญครับนั่งข้างหน้านะครับครับผมนะครับ อ่าครับ คราวนี้ให้คนอยู่ข้างในนับนะครับนับนะครับว่า นับนับไปเรื่อยๆเนาะนับตลอดเนาะอ่าลองนะครับ ไม่ไม่ไม่ครับไม่เลิกเลยนะครับครับผม ขอโทษทีที่ลืมบอก